นานๆจะทำเมนูนี้ทีไม่ว่าทำกี่ครั้งก็ยังแซ่บอร่อยเหมือนเดิม ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบดถั่วลิสงคั่วกันก่อนแล้วพักไว้ แล้วหันมาเตรียมไข่ไก่วันนี้มินจะใช้ไข่ไก่ประมาณสองฟองนะคะ ตีให้เข้ากันแล้วพักไว้ค่ะ แล้ววันนี้มินจะใช้กระทะไฟฟ้าอเนกประสงค์มิซูชิต้ากระทะใบสีแดงที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน ตั้งกระทะเติมน้ำมันตามด้วยพริกแห้ง เจียวพริกแห้งให้หอมกรอบ หลังจากนั้นตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ตามด้วยกระเทียมสับลงไปเจียว เจียวให้เหลืองกรอบหอมสวยแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักไว้ มินจะใช้กระทะใบเดิมเทน้ำลงไปแล้วตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราจะใส่เส้นเล็กลงไปลวก หลังจากนั้นน็อกในน้ำเย็นนะคะ เส้นของเราจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อน กระทะมิซูชิต้าที่มินใช้ในวันนี้ร้อนเร็วร้อนไวทันใจมากๆค่ะ นำเส้นเล็กที่เราสะเด็ดน้ำไว้มาคลุกกับกระเทียมเจียว และอย่าลืมโรยต้นหอมซอย คลุกเคล้าให้เข้ากันให้เส้นไม่ติดกันเป็นก้อน และแน่นอนค่ะมินจะใช้กระทะไฟฟ้าใบเดิมตามด้วยหัวกะทิเคี่ยวให้แตกมัน หลังจากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดให้สีสวย และตามด้วยหมูบด เราจะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ มินก็จะเติมเป็นเต้าเจี้ยวและผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอผัดเข้ากันดีแล้วเติมหางกะทิลงไป หลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวให้แกงเดือดนะคะ แล้วจะค่อยมาปรุงรสกันพอแกงเดือดดีแล้วมินจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก เกลือและน้ำปลา พอชิมจนได้รสที่ชอบแล้วนะคะ มินก็จะเติมเป็นถั่วลิสงคั่วบด และไข่ไก่ที่เราตีไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราจะเคี่ยวต่ออีกสักหน่อยให้แกงเข้าเนื้อ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูหมี่กะทิ และมินจะเพิ่มความสวยงามด้วยพริกแห้งทอดที่เราทอดไว้เมื่อตะกี้นะคะ กระทะไฟฟ้าอเนกประสงค์มิซูชิต้าใช้งานง่ายเหมาะกับแม่บ้านและเด็กหอ กระทะใบเดียวสามารถทำได้หลากหลายเมนู และเมนูหมี่กะทิแซ่บๆของมินในวันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ